สัพเพสัตตานัตตังไรที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจตบาด้วยกันหมดทั้งสิ้นเราทิตบุญกุศลของเราวให้หมดด้วยกันอาเวราจงเป็นสุขเป็นสุงเกิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอรารวาจาจงเป็นสุขเป็นสุขเกิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลยอภัยาปชาจจจงเป็นสุขเป็นสุขเกิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ญาณีข้าจงเป็นสุขเป็นสุมเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอาตานังปริหารตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นนี้เถิด